วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดพุทธภูมิ พระอารามหลวง ตำบลสเตง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสุพจน์ รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพ สิบตำรวจโทธัญเทพ สิขาจารย์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกัน ปฏิบัติหน้าที่จราจร สถานีตำรวจภูธรกรงปีนัง ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายซุ่มยิง ขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อหมู่เจ็ด ตำบลกรงปีนัง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่สิบตำรวจโทธัญเทพสิขาจารย์ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวสิบตำรวจโทธัญเทพหาที่สุดมิได้